โอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาซ่อมเครื่องตัดหญ้าอีกเช่นเคยนะครับ พอดีลูกค้าเข้าไปตัดหญ้านะครับตัดได้ไม่พอสิบนาทีนะครับ ไม่ถึงห้านาทีมั้งเขาบอกว่า แล้วดับ แล้วพอจะสตาร์ทอีกที มันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับพอดีเครื่องเขาบอกว่าตัวดึงมันล็อก เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ตัวนี้มัน มันล็อกนะครับดึงไม่ได้นะครับ เขาก็เลย ทำอะไรไม่ออกแต่ครับผมก็เลยถามเหตุการณ์นะครับว่ามันเกิดจากอะไร เขาบอกว่า ตอนติดติดได้นะครับแล้วไปสักพัก แล้วเครื่องมันร้อนนะครับมันเขาบอกว่าแตะ แตะฝั่งตรงนี้ครับ แตะฝั่งตรงนี้นะร้อน ตรงนี้ครับร้อน ผมก็เลย สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่า ไม่เกี่ยวกับลูกสูบก็เกี่ยวกับฝ้าผ้าคลัตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง แกะฝ้าผ้าคลัตช์ดูก่อนนะครับเพราะว่า ชุด ข้อเหวี่ยง น่าจะไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวมาชมตอนประกอบกันเลยนะครับตอนถอดด้วย ว่ามันจะเกิดจากอะไรกันแน่ ตัวนี้เราก็แกะน็อตตัวนี้ออกเลยนะครับมันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็ลองมาแกะดูนะครับ โอ้ ผ้าคลัตช์ ผ้าคลัตช์หมดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้ เห็นกันไหมครับ มันเหลือแต่เหล็กแล้วครับผม ตัวนี้ครับ ผ้าหมดแล้วครับ เหลือแต่เหล็ก แล้วก็ อ่า สปริงนะครับผม ตัวนี้มัน เห็นกันไหมครับ นี่ครับ สปริงขาดนะครับ เนี่ยครับ มันเลยล็อกนะครับ มันเลยหมุนไม่ไปนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาสปริงออกมาให้ดูนะครับ โอ้ติดแน่นโพด นี่นะครับผม สปริงนะครับ ต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับผม เดี๋ยว ปรับกองกันก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวที่ ลูกค้าคนก่อนนะครับ ที่มาเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ พอดีเขาติดใจนะครับผม กับ ฝีมือเรา เขาเลยเอาเครื่องเก่า เขาบอกว่ามันตายน่าจะสามปีกว่า เขามาให้ซ่อมหมดเท่าไหร่ก็เอาครับผม จัดไปครับ ตัวนี้น่าจะต้องได้เปลี่ยนผ้า ผ้าคลัตช์ใหม่ครับ เดี๋ยวรอชมกัน กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวน่าจะขอไปซื้ออะไรก่อน ครับผม โอเคนะครับผม หลัง ก็หลังจากที่ผมไปหาซื้อ ผ้าคลัตช์มาแล้วนะครับ ก็ มันจะเป็นตัวนี้ครับ ผ้าคลัตช์ ตัวนี้ครับ ผ้าคลัตช์รุ่นนี้ครับ ราคาก็ร้อยกว่าบาทนะครับ คลัตช์ อาร์ พี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาชมกัน อ่า ตอนถอดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเป่าก่อน เป่าข้างในออกก่อนนะครับ ตัวนี้ ผ้าคลัตช์มันหมดนะครับ ฝุ่นเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้หลายโพด เต็มน้ำอะ โอเคนะครับผม ก็หลังจากที่ เป่าฝุ่นข้างในออก หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันถอด ตัวชุดคลัตช์นี้ออกเลยนะครับ ว่า ถอดยังไงนะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนก็ หาตัวดูดนะครับ ตัวดูดมาดูดออก ตัวนี้ผมจะบอกวิธีแบบบ้านๆนะครับ ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ แบบง่ายๆ ตัวนี้ บางคนก็เอา ตัว เหล็กปะยางนะครับ มางัดแล้วก็ เอาตัวนี้ใช้ค้อนตอกนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มัน เกิดความเสี่ยงมากนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ พวก ครอบ ครอบของเครื่องตัดหญ้ามันแตะได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคาง เดี๋ยวมาชมการถอดเลยครับ อันดับแรกนะครับ ถอดตัว หัวเทียนออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผม แล้วก็หา เชือกฟางนะครับ หรือว่าเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่มันสามารถ ให้ล็อกตัวลูกสูบนี้ได้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นรู แล้วก็หมุน หมุนให้ลูกสูบมันลงไปด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็เราก็เอาฟางตัวนี้ครับ ป่อนลงไปให้ เยอะประมาณ คิดว่าน่าจะพอล็อก ตัวลูกสูบได้ครับ แล้วก็หมุน แล้วก็หมุนดูนะครับ หมุนตัวนี้ อ่าโอเคครับ ตัวนี้ลูกสูบมัน ล็อกแล้วนะครับ เนี่ยครับ หมุนไม่ไปเลยครับ แล้วก็ ถอด ถอดตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์สิบ แต่ว่าบาง บางอันก็บางเครื่อง จะเป็นตัวน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวทีนะครับ ขันเข้าไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับ แบบผมจะบอกสูตรง่ายๆครับ ไม่ต้องหาอะไรมางัดตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้ค้อนหรือว่าอะไรก็ได้ครับ เคาะเบาๆสลับกันนะครับ สลับไปสลับมานะครับ แต่ตัวนี้ค้อนหายครับผม ส่วนมากยืมแล้วไม่คืนครับ ก็เลยได้ตัวแกนโซกนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ เบาๆครับผม เคาะแบบนี้ครับ สลับไปสลับมานะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็คว่ำครับ ทีนี้คว่ำหน้าลง เห็นกันไหมครับ นี่ครับ แล้วก็เคาะ เคาะตัวนี้ครับ สลับไปสลับมาเหมือนกันครับ ครับ โอเคครับ ก็ออกไปที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนไอ้ตัวบูทเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับ แต่บางรุ่นก็จะมีเป็นลิ่มนะครับ ที่สามารถล็อกตัวนี้ ส่วนมากมันจะเป็นพวกคลัตช์สามก้อน โอเคครับผม ก็ออกแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ ความหนาแตกต่างกันไหมครับ ตัวนี้เหลือแต่เหล็กแล้วครับ เดี๋ยวมาชมการประกอบกันเลยครับตัวนี้ให้เคาะเข้าเบาๆก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวอื่นต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันจะมีแหวน แหวนตัวนี้อยู่ครับ เห็นกันครับ แหวนเบอร์สิบสองนะครับ มันจะมาปิดตัวนี้พอดีนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวเบอร์สิบนี้เข้าไปเลยนะครับ ก็ขันเข้าเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับ สามารถทำเองได้ โอเคครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็หมุนให้มันรวมได้นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ขัน ฝาครอบตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ โอเคครับ หลังจากขันน็อตเสร็จแล้วครับ แล้วก็ประกอบหัวเทียนเข้าเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง ติดเครื่องดูนะครับ ก็โอเคครับผมก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ เครื่องตัวนี้นะครับว่า สาเหตุมันจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวรอชมกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ